ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2567 สำนักงานคปภ.พร้อมภาคอุตสาหกรรมประกันภัย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมรณรงค์ความปลอดภัยถนนอย่างต่อเนื่อง ภายใต้ในความคิดขับขี่อุ่นใจด้วยกัน 5 กัน อันแรกนะครับกันน็อกกันหลง กันพัง กันพลาด และข้อสุดท้าย ซึ่งเป็นข้อสำคัญคือกันภัย โดยการมีการประกันภัยสำหรับในการเดินทางช่วงสงกรานต์นี้ครับสำนักงานคปภ.ได้ร่วมกับภาคอุตสาหกรรมประกันภัย หรือเครือข่ายพันธมิตรภาคธุรกิจ ในการส่งมอบของขวัญปีใหม่ไทยอย่างต่อเนื่อง ได้แก่กรมธรรม์ประกันภัยกลุ่มสงกรานต์คลายร้อน และกรมธรรม์ประกันภัยสงกรานต์สุขใจบ้านปลอดภัย ซึ่งมีการพัฒนารูปแบบและความคุ้มครองให้ตอบโจทย์ตรงใจพี่น้องประชาชน
สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.ร่วมกับภาคธุรกิจประกันภัยรวมใจส่งความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2567 กับโครงการรณรงค์ความปลอดภัยทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2567 ของสำนักงานคปภ.และภาคอุตสาหกรรมประกันภัยโดยมีคุณชูฉัตรประมูลผลเลขาธิการคปภ.เป็นประธานเปิดโครงการภายใต้แนวคิดขับขี่อุ่นใจด้วยกัน 5 กันได้แก่กันน็อกสวมหมวกป้องกันคาดเข็มขัดนิรภัยกันหลงเช็คเส้นทางเพื่อความรวดเร็วและปลอดภัยกันพังตรวจสอบสภาพรถยนต์ก่อนเดินทางไกลกันพลาดขับขี่ตามกฎจราจรและกันภัยโดยมีประกันภัยสำหรับในการเดินทางช่วงสงกรานต์ นอกจากนี้สำนักงานคปภ.ร่วมกับภาคธุรกิจประกันภัยและเครือข่ายพันธมิตรภาคธุรกิจยังได้รวมใจส่งมอบของขวัญในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2567 ให้กับประชาชนผ่านกรมธรรม์2กรมธรรม์คือ 1. กรมธรรม์ประกันภัยกลุ่มสงกรานต์คลายร้อน Micro Insurance คุ้มครองสูงสุด 100,000 บาทโดยให้ความคุ้มครองหลักได้แก่กรณีเสียชีวิตการสูญเสียมือเท้าสายตาหรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงเนื่องจากอุบัติเหตุการถูกฆาตกรรมลอบทำร้ายร่างกายและอุบัติเหตุขณะขับขี่หรือโดยสารรถจักรยานยนต์อุบัติเหตุสาธารณะและผลประโยชน์ค่ารักษาพยาบาลเนื่องจากอุบัติเหตุตามจำนวนที่จ่ายจริงไม่เกิน 5,000 บาท 2. กรมธรรม์ประกันภัยสงกรานต์สุขใจบ้านปลอดภัย Micro Insurance คุ้มครองสูงสุด 30,000 บาทโดยให้ความคุ้มครองหลักได้แก่กรณีที่อยู่อาศัยได้รับความเสียหายจากไฟไหม้ฟ้าผ่าระเบิดลมพายุน้ำท่วมแผ่นดินไหวหรือภูเขาไฟระเบิดคลื่นใต้น้ำหรือสึนามิภัยจากลูกเห็บพร้อมทั้งขยายความคุ้มครองค่าเช่าที่อยู่อาศัยชั่วคราวอีกทั้งยังคุ้มครองการโจรกรรมที่อยู่อาศัยปัจจุบันของผู้เอาประกันภัยถึง 5,000 บาททั้งสองกรมธรรม์สุดพิเศษนี้จะเป็นของขวัญในช่วงเทศกาลสงกรานต์ให้ประชาชนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือท่องเที่ยวอย่างมีความสุขความปลอดภัยและอุ่นใจกับความคุ้มครองแบบจุใจโดยมีระยะเวลาความคุ้มครอง 30 วันประชาชนสามารถรับสิทธิ์หรือหาซื้อได้ที่ผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการ
กราบเรียน พี่น้องประชาชนนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่ให้ความสนใจกับเรื่องนี้นะครับสำนักงานคปภ.มีหน้าที่ นอกจากหน้าที่ในการกำกับส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิประโยชน์ประชาชนแล้วนะครับเราอยากให้ประชาชนในช่วงเวลาช่วงสงกรานต์เนี่ยนอกจากกลับไปเยี่ยมครอบครัวต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวกันอย่างสุขใจแล้วนี่นะครับอยากจะให้มีความระมัดระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้สำนักงานคปภ.จึงเป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะออกมารณรงค์เรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อให้ประชาชนตระหนักถึงความปลอดภัยขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับศึกษาเส้นทางให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับถ้ามีการประกันภัยไว้ซื้อประกันภัยไว้ก็จะเป็นประโยชน์กับประชาชนปีนี้เราได้มีการออกกรมธรรม์ Micro Insurance นะครับ มูลค่าเพียงแค่10 บาทเท่านั้นคุ้มครองระยะเวลา1 เดือนนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์คุ้มครองการเสียชีวิตนะครับมีทุนประกันประมาณ 100,000 บาทนะครับอยากให้พี่น้องทุกคนเนี่ยตระหนักแล้วก็ซื้อกรมธรรม์นี้ไว้ครับซื้อได้ง่ายง่ายมากเมื่อกี้ผมลองไปซื้อมาแล้วที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสที่ 7-Eleven นะครับก็สะดวกสบายมากขอให้มีบัตรประชาชนแค่นั้นเองก็พอนะครับสุดท้ายนี้สำนักงานคปภ.ยังคงตระหนักตลอดเวลาแล้วก็ขอ ความกรุณาจากพี่น้องนะครับเที่ยวอย่างสนุกสนานนะครับมีความสุขวันสงกรานต์นะครับไปกราบเยี่ยมผู้ใหญ่นะครับแสดงความกตัญญูกตเวทิตาเช่นคนไทยทั่วไปนะครับแล้วก็ไปเที่ยวสงกรานต์พาครอบครัวไปเที่ยวแล้วก็มีการประกันภัยไว้ระมัดระวังภัยด้วยครับ
คปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณ